ครับผมสวัสดีครับ พบกับผม ต้นวัตถุมงคล และเครื่องรางนะครับผม ก็วันนี้นะครับ ก็ จะสมกับที่เรารอคอยมานานไหมครับนะครับกับเหรียญ ราชาพยัคฆ์ จองไว้ตั้งแต่ปีกายครับ เพิ่งปลุกเสกเสร็จเมื่อวันที่สิบห้านะครับตุลาสองห้าหกสี่นะครับ ก็ เพิ่งได้มานะครับ ทีนี้พอผมไปดูในเฟซนะครับ ผมจองนะครับสามร้อยห้าสิบ พอพระออกรุ่นละ หนึ่งร้อยครับผม วันนี้ผมก็ เอา อีกไม่อีกสามเดือนครับรอนะครับเดี๋ยวมานะครับอีกสองสามวันน่าจะมานะครับ วันนี้ก็ดู รุ่นที่สามร้อยห้าสิบก่อนนะครับที่เราจองไว้นะครับตั้งแต่ปีกายนะครับ นะครับแป๊บนึงนะครับขอมีดครับ ขออยากใช้มีดนะครับแกะนะครับผม มาดูกันครับว่าจะคุ้มไหม ครับผม ว่าจะคุ้มไหมนะครับผม นะครับผม นะครับ ดูนะครับ ราชาพยัคฆ์ นะครับผม ลูกกองนะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับ นี่นะครับจองไว้นะครับสามร้อยห้าสิบ แต่พอในเฟซออกมาเมื่อวันที่สิบห้านะครับ รุ่นละ หนึ่งร้อยบาทครับ แปลกไหม รุ่นละหนึ่งร้อยนะครับไอที่จองนะ่ะ สามร้อยห้าสิบ พอพระปลุกเสกเสร็จนะครับพอพระออกมาเนี่ยเยอะๆนะครับ รุ่นละหนึ่งร้อยค่าส่งแค่ห้าสิบบาท นะอันนี้สามร้อยห้าสิบนะครับรวม ส่งด้วยก็ไม่เป็นไรครับ ไอ้รุ่นละร้อยผมก็ เอาอีกแล้วครับผม <laughs> สามร้อยห้าสิบครับ เสียตังค์ไปแล้ววันนี้สามร้อยห้าสิบรอครับอีกสองสามวันนะครับ ประชดตัวเองครับผม คราวหน้าจะไม่จองครับ รอให้พระออก แล้วเราค่อย ใช้ตังค์ซื้อทีเดียวเลยเนาะ นะครับปองสุพรรณนะครับผม เป็นผู้จัดสร้างนะครับ เสือสองว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับผมมา ครับ มาดูนะครับดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม นะครับ ปึ๊บ นะครับผมปึ๊บ จะสมกับที่เรารอคอยไหมนะครับผม ครับ นะครับผม ครับผมซูมนิดนึงนะครับ ดูครับเราจะได้เนื้ออะไรนะครับผม ลุ้นไปด้วยกัน พี่น้องนะครับพี่น้องครับดูครับ นะครับ เชิญ รายการที่สิบเอ็ดเนื้อทองเหลืองหรือเปล่าเนี่ย สี่สามศูนย์ศูนย์แปดนะครับนี่โค้ด <laughs> นะลงยาสีอะไรครับ เนื้อทองฟ้าบาทหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้สวย สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปศึกษาดูนะครับ สวยนะครับสวย ลงยาขอบน้ำเงินหรือเปล่าครับ ใช่ ลงยาขอบสีน้ำเงินนะครับผม เอากันชัดๆนะครับ สวยนะครับ สวยนะครับโอ้โห รายการที่สิบเอ็ดนะครับน่าจะเป็น เนื้อทองฝาบาทหรือว่าเนื้ออะไรผมก็ยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวจะกลับไปดูอีกครั้งนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีใบรายการนะครับผม ด้านหลังนะครับ นะครับผม ราชาพยัคฆ์ นะครับผม สวยนะครับสวยนะครับด้านหน้ายิ่งสวยนะครับ อันนี้ยังไม่แกะซีนนะครับ เดี๋ยวรอเพื่อมันก่อนก็แล้วกัน สวยครับสวย ถ้าใครรู้เนื้อก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ขอบน้ำเงินนะครับสวยนะ ขอซูมอีกนิดหนึ่งนะครับสวยสวย ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ ต้นวัตถุมงคลและเครื่องรางนะครับผม เป็นช่องแกะผ้าใหม่นะครับ ก็ถือว่าก็คุ้มค่านะสวยนะครับ แต่ไม่ได้เงินสักทีนะครับ <laughs> นะครับผมถือว่าสวยคุ้มค่านะครับ ก็สวยอยู่นะกับการรอคอยนะครับผม เป็นการลุ้นเนื้อนะครับ รายการที่สิบเอ็ดเดี๋ยวจะไป ค้นคว้าดูครับ เดี๋ยวรอ มาอีกสามนะครับพยัคฆ์แสนล้านนะครับ น่าจะอีกสองสามวันครับมาแน่ครับ อันนั้นรุ่นละร้อยครับอันนี้รุ่นละสามร้อยห้าสิบอันนั้นรุ่นละร้อยครับสามร้อยห้าสิบได้สามเหรียญ จะสวยไหมนะ นะครับ ก็ วันนี้นะครับ ก็ได้มาแค่เหรียญเดียวครับนำมาเปิดให้โชว์ให้ดูนะครับ เพื่อศึกษาด้วยนะครับ ก็ เป็นพระที่ราคายังไม่แพงนะครับ ก็ใครมีทรัพย์ควรเก็บก็เก็บไว้นะครับ สำหรับคนที่คนชอบนะครับผม หลวงพ่อพัดนะครับปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ หรือเจ้าคุณพัดนะครับ นะครับก็คลิปนี้ก็ขอบุญบารมีของหลวง พ่อพัดปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับจังหวัดนครสวรรค์ นะครับคุ้มครองพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ และประสบภัยกับโรคโควิดนะครับ ก็ขอให้นะครับแคล้วคลาดและปลอดภัยพ้นผ่านไปด้วยดีนะครับ ปีหน้าน่าจะไม่มีนะครับโควิด <laughs> ผมก็หวังอย่างนั้นนะครับก็ขอบุญขอบุญบารมีของหลวงพ่อคุ้มครอง คนไทยทุกๆคนครับ ก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าจะมีอะไรก็ ติดตามนะครับกดติดตามผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม